สวัสดีครับ วันนี้ เจอกันใน ปลูกมันวันที่สองครับ วันนี้จัดเครื่องเสียง ชุดใหญ่กว่าเมื่อวานครับ วันนี้มีซ้ายขวาด้วยนะครับ เมื่อวานมีข้างเดียวครับหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ วันนี้ นี่นะวันนี้น่าจะเป็นหกคูณหนึ่งนะครับ เพราะว่า ตู้กลางเราเยอะขึ้นนะครับ ตู้กลางหกจุดห้า สามใบนะครับ ดอกแหลมนะครับ ดอกแหลมสามใบนะครับวันนี้ นี่ครับ เอาใส่ง่าไม้เลยนะครับ ฟังดูนะครับกับ เทสกลองนะครับ นะครับ ปล่อยเสียงกลางก่อนนะครับ เอาไปใส่ดีหรือปะตกวะ อันนี้นะครับ ระบบไฟเดิมนะครับอันนี้ ครับ เปิดคอนเสิร์ตอยู่กลางสวนไร่มัน ระบบไฟชุดเดิมนะครับ เบสนะครับ ปลูกมันนี้เสร็จนะครับ แล้วเราก็จะฉีดคุมหญ้านะครับ วันนี้